มีนาริณาออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวขอโทษหลังโดนทัวร์ลงสนั่นปมพูดพาดพิง MGI ค่ะ
เรียกได้ว่าโดนทัวร์ลงสนั่นเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางงามสาวสวยจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างมีนาริณา รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์ผ่านช่องทางโซเชียลซึ่งภายในไลฟ์ค่ะก็มีเพื่อนนางงามนั่งร่วมไลฟ์อยู่ด้วยอย่างสแน็คและไผ่หลิวนั่นเองค่ะต่อมาก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะได้บันทึกวิดีโอช่วงที่เป็นประเด็นมาโพสต์ลงทางโซเชียลหลังจากนั้นค่ะคำพูดของมีนาจากคลิปดังกล่าวก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลค่ะซึ่งเรื่องราวเนี่ยมาเริ่มต้นจากมีบุคคลหนึ่งค่ะพูดออกมาแต่เป็นบุคคลที่ไม่นั่งอยู่หน้าไลฟ์พูดมาว่าทำไมตู้เย็นเหม็นจังด้านมีนาก็รีบพูดขึ้นมาทันทีค่ะว่าหนูบอกเอ้ยวันนั้นบอกใครนะว่าตู้เย็นเหม็นมากตั้งแต่พวกฝรั่งมาอยู่ก่อนที่ทุกคนรวมถึงสาวมีนาค่ะจะตกใจในสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วก็วงแตกทันทีค่ะ
ตู้เย็นเหม็นจังอ่ะพี่เต้
ขอโทษทีหนูบอกเอ้ยบอลนั้นบอกใครวะตู้เย็นเหม็นมากตั้งแต่พวกฝรั่งมาอยู่
หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็เรียกได้ว่ามีทัวร์มาลงสาวมีนาเยอะมากๆแล้วก็มีชาวเน็ตหลายคนค่ะต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์จากคำพูดของมีนานั่นเองค่ะบางคนบอกว่าคำพูดมีนาหลายรอบแล้วนะก็เห็นว่าคนตรงแต่ตรงกับพูดไม่คิดมันก็แค่เส้นบางๆนะบางคนก็บอกว่าจุดๆว่านะไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันจุดๆหน้าตาก็ดีปากแบบนี้ก็ไม่ไหวความสวยไม่ช่วยอะไรบางคนก็บอกว่าปากสุนัขจริงๆบางคนก็บอกเขาว่าอันนี้แรงมากรับไม่ไหวบางเรื่องก็ไม่ควรพูดหน้ากล้องฉันเชื่อว่ามิสแกรนด์อินเตอร์ต้องเห็นบางคนบอกเขาว่าทำไมมีนาชอบพูดอะไรไม่คิดรู้ว่าเป็นคนตรงๆแต่ควรมีการระวังคำพูดคำจาบางคนก็บอกเขาว่ามีนาเป็นคนที่คลุกคลีกับแกรนด์อินเตอร์มากที่สุดได้ไปออกงานกับเขาด้วยแล้วหลายคนก็ชื่นชอบมีนาเจอแบบนี้สงสารเขาเลยค่ะหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นด้านสาวมีนาก็ไม่รอช้าค่ะรีบออกมาโพสต์ข้อความแบบร่ายยาวขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นผ่าน Twitter หรือว่า X ทันทีค่ะโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมีนายอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอโทษที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อนจะพูดเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีนารู้สึกเสียใจมากมีนาจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะและมีการโพสต์ข้อความต่อมาค่ะบอกว่าก่อนอื่นมีนาต้องขอโทษต่อทีม MGI และแฟนนางงามแฟนคลับต่อการกระทำที่ไม่เหมาะสมทั้งวาจาและกิริยาโดยไม่ได้มีการไตร่ตรองให้ดีก่อนมีนารู้สึกเสียใจที่ทำให้หลายคนต้องผิดหวังกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมและทำให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจต่อภาพลักษณ์ศิลปินและภาพลักษณ์ของบริษัทและอีกหนึ่งข้อความค่ะโพสต์เอาไว้ว่ามีนากราบขออภัยอีกครั้งกับทีม MGI ที่ถูกมีนาพูดพาดพิงโดยไม่ทันได้ตรีตรองให้ดีมีนาสัญญาว่าจะระมัดระวังคำพูดและการกระทำและจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการขอโทษที่มาจากใจจริงๆของสาวมีนาค่ะและดราม่าที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนชิ้นสำคัญของสาวมีนาเพราะว่าเวลาจะพูดอะไรต้องคิดและไตร่ตรองออกมาก่อนนั่นเองค่ะถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ